ลุ 12 สิงหามาศประกาศล่า เฉลิมพระชนมพรรษาเบิกฟ้าไสว เทิดพระพันปีหลวงของปวงไทย น้อมถวายพระพรชัย ไทยสุขทวี ทรงเกษมพระชีวา พลานามัย มิ่งขวัญใจแห่งราชรัฐสวัสดิ์ศรี แซ่ซ้องพระนามเกลิกไกล ในธาตรี รวมชีวีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยข้าราชการทุกหมู่เหล่า และประชาชนชาวจังหวัดลพบุรี